อ่าลิงน้อย เราขึ้นมาถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะครับดูเพื่อนร่วมทางของเรานะ ต้องหยุดพักเหนื่อยเป็นพักๆตัวนะครับ เดินขึ้นไปแล้วรักกันมากกว่าเดิมอีก เพื่อนๆครับ จังหวัดกระบี่นะฮะนอกจากจะมีภูเขาสวยแล้วก็ทะเลที่แสนสวยแล้วนะฮะก็ยังมีวัด นะครับที่สวยงามอีกหลายแห่งนะครับผมที่รอให้เราไปพิสูจน์ความสวยงามนะครับผม วันนี้ก็เหมือนกันนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปชมความสวยงามวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะฮะที่มีชื่อเสียงนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว อินโทรมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องขึ้นเขากันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะหากาแฟดื่มสักแก้วก่อน
กินก่อน แม่ค้านอนกับผัวอยู่นะ
เออได้ ร้านกาแฟละหนึ่งร้านนะฮะเดี๋ยวเราแวะซื้อกาแฟกันก่อนนะครับผม ดื่มเพื่อความสดชื่นนะครับ ซ้ายมือ ชานิดาชานิดา เราได้กาแฟแล้วนะครับหนึ่งแก้ว เพื่อความสดชื่น โอ้ถึงแล้ว
สวยมาก
ต้องไปทราบคำเฉลย ยังไม่จบแค่พี่ได้จับ ชอบ ชอบดมเป็นที่นิยมของชาย อะไรและชวนให้ซาสู
บรรยากาศด้านหน้าวัดนะครับ เพื่อนๆก็จะมีร้านค้าขายของฝากนะครับผม อยู่จำนวนหนึ่งนะครับก็มีของฝากสวยๆเยอะแยะเลยนะฮะ ผมก็จะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ที่นี่ก็มี นักท่องเที่ยวนะฮะมาค่อนข้างเยอะในช่วงเวลานี้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติอยู่เหมือนกันนะฮะ เพื่อนๆ ก่อนเข้าบริเวณวัดนะฮะเราก็จะมีจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวนะครับผมเพื่อป้องกัน โรคระบาดโควิดนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับก็ทำตามกฎกติกาของทางวัดนะฮะเพื่อความปลอดภัย ของพวกเราเองด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปชมบรรยากาศด้านใน ของวัดถ้ำเสือนะครับผมว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะฮะ ไปกันเลยครับ แม่มีแบงค์มีแบงค์ยี่สิบให้แลกไหมครับ จุดแรกนะเพื่อนๆที่เราเดินเข้ามาถึงด้านหน้าวัดนะครับผม เราก็จะมาพบกับพระธาตุเจดีย์วัดถ้ำเสือนะฮะที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยงามขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆดูสิดูสินะครับผม แล้วก็จุดที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับพอเราเดินจากซุ้มประตูวัดเข้ามาเราก็จะมาเจอถ้ำเสือนะครับผมเป็นทางขึ้นนะฮะเราสามารถเดินขึ้นไปด้านนี้ได้นะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นนะฮะ ก็จะมีทางขึ้นด้านนี้นะครับเพื่อนๆเข้าไปชมถ้ำเสือด้านในนะครับผม ครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านบนนี้นะฮะก็จะมีถ้ำเสือนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับผม แต่ว่าต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า เขาแจ้งว่าพื้นลื่นนะครับผมระวังลื่นนะฮะ ผมพาเพื่อนๆขึ้นไปดูนะ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ขึ้นมาจุดแรกนะฮะเราก็จะมาเจอ รูปปั้นเสือตรงนี้นะฮะ สวยมากเพื่อนๆสวยมากนะครับ แล้วก็สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้นะครับ บนนี้นะก็จะมี พระพุทธรูปนะฮะประดิษฐานอยู่ นะครับ หลายองค์เลยนะฮะ สวยมากเลยครับ ก็จะมีประวัติของถ้ำเสืออยู่ที่ตรงตรงนี้ถ้ำเสือนะตั้งอยู่ที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดกระบี่นะครับเพื่อนๆบริเวณถ้ำเสือตรงเนี้ย แล้วก็บริเวณลานปากถ้ำข้างล่างนะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นสถานที่ที่เสือได้มาหลบอาศัยนะฮะแล้วก็นอนตากแดดนะครับในช่วงเช้านะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่งเสียงคำรามนะฮะก้องไปทั่วบริเวณเลยทีเดียวทำให้คนที่มาหาของป่าแล้วก็ล่าสัตว์ณสถานที่แถวนี้นะฮะได้ยินเสียงของเสือร้องคำรามนะครับแล้วก็จึงเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าถ้ำเสือ นะครับผมต่อมาหลวงพ่อจำเนียนนะครับผมศรีละเศรษโถนะฮะประธานสงฆ์ของวัดถ้ำเสือได้นำคณะพระภิกษุและก็แม่ชีนะครับผมเข้ามาอยู่อาศัยปฏิบัติธรรมในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปดนะฮะเมื่อมีพระภิกษุแล้วก็มีแม่ชีเข้ามาอยู่จึงทำให้เสือที่เคยอาศัยอยู่แถวนี้ได้หลบไปทางเทือกเขาพนมซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับเทือกเขาถ้ำเสือจนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครเคยพบเจอเสืออีกเลยนะฮะเพื่อนๆ ไหว้พระขอพรด้านหน้านะครับผมตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะเข้ามาชมความสวยงามด้านในของบริเวณวัดถ้ำเสือนะครับผม บรรยากาศที่นี่สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆร่มรื่นนะครับแล้วก็แลดูสงบถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยว มาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าก็ ดูสวยงามนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับรอบๆนะฮะชมความสวยงามกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันนะครับผมวันนี้เราจะรอดหรือไม่รอดนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดด้านในนะฮะเพื่อนๆทีนี้นะครับผม ก็จะเป็นจุดที่ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิมที่นี่จะมีลิงด้วยนะเพื่อนๆนะครับผมเจ้าลิงน้อย เจ้าลิงน้อยกำลัง เจ้าลิงน้อยกำลังสนใจกับแก้วน้ำกระป๋องนมอยู่นะ เดินมาถึงทางเข้าตรงนี้นะฮะเพื่อนๆเราก็จะมาเจอกับ รูปปั้นนะครับผมพระแม่บัวขาวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม พร้อมกับเสือเหลียวนะครับแล้วก็มีเสือแลด้วยนะครับเพื่อนๆอยู่จุดนี้นะครับผม ก็แวะถ่ายรูปกันได้นะครับสวยงามมากเลยนะฮะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะครับ เราก็จะซื้อน้ำกันก่อนนะฮะเพื่อที่จะไว้ดื่มระหว่างทางเพราะว่าน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานในการเดินทางขึ้น สู่ยอดเขานะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะเริ่มตะลุยกันแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นนะครับผม จากจุดด้านหน้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีทางขึ้นเข้าชมวิว ด้านบนนะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า เมตรนะครับ เพื่อนๆเดินเข้าไปนะครับ ผมจะผ่านซุ้มประตูมหาโพธิสัตว์ นะครับ จุดนี้นะเพื่อนๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ไปครับ เราเดินมาตรงจุดด้านข้างของ เอ่อเจ้าแม่กวนอิมนะฮะเพื่อนๆเราก็จะมาเจอทางขึ้นแดนอัศจรรย์ถ้ำมือเสือถ้ำลูกธนูถ้ำลอดถ้ำปลาไหลนะฮะบันไดหนึ่งร้อยแปดสิบขั้นนะครับ ขึ้นทางนี้ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้พาเพื่อนๆขึ้นตรงนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปจุดสูงสุดของ เขาวัดถ้ำเสือนะฮะ เพราะวันนี้เรามีเวลาไม่พอนะครับเพื่อนๆ แค่อยู่ด้านล่างนี้ก็สวยแบบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ คุ้มค่าที่ได้มาครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ทีนี้นะฮะเราพร้อมที่จะเดินขึ้นสู่ ยอดเขากันแล้วนะครับ เราไปดูความสวยงามด้านบนกันนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะฮะ ไปเลยครับ เริ่มต้นนะครับ
Vi kan låtsas att det är för att vi har verkligen tagit ut
บันไดจะเป็นขั้นเตี้ยๆนะครับเพื่อนๆทางขึ้นนะเพื่อนๆจะมีความชันเป็น ช่วงๆนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับโคตรชันเลยฮะ <laughs> เราเดินเราก็จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเพื่อนๆต้องจับราวนะครับ ล่าสุด เราไม่รู้ว่าเราขึ้นมาถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะครับดูเพื่อนร่วมทางของเรานะ ต้องหยุดพักเหนื่อยเป็นพักๆนะเพื่อนๆ นานๆได้เดินแบบขึ้นเขาสูงๆแบบนี้สักทีหนึ่งนะ โคตรเหนื่อย แต่เราต้องไปให้ถึงครับเมื่อตั้งใจมาแล้วนะ Are you okay?
Well, I'm good now. Very good.
<laughs> กว่าจะเดินมาถึงขั้นที่ แปดร้อยยี่สิบ เพื่อนๆ เดินไปพักไปนะฮะ ระหว่างทางก็จะมีเจ้าลิงน้อยนะครับ อยู่ระหว่างทางบ้าง ต้องระวังตัวกันด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วฮะอีกสองร้อยกว่าขั้นเท่านั้นเองเพื่อนๆ เราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอด <laughs> ลาชุดเป็นบ้าไปแล้วพี่น้อง คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย เชียงรายว้าวมาจากไกลเลย นะครับจะเดินดีๆนะครับ เรามอง เรามองเห็นปลายทางแล้วเพื่อนๆด้านบนนะฮะ ปลายทางอยู่ด้านบนนะครับ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วฮัลโหล ทีนี้เราก็ เดินไปต่อครับ อีกแค่ไม่กี่ขั้นเราจะถึง จุดสุดยอดของ ยอดเขานิดเดียว เกือบตาย เกือบตายเกือบตายพี่น้อง เกือบข่อยมาบ่หอด ตั้งใจมาแล้วก็ต้องมาให้มันหอดนะพี่น้องเนาะ
ในที่สุดความพยายามก็พาผมมาจนถึงบนสุดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ
โอเคเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆขึ้นมาจนถึง ข้างบนแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะ ถอดรองเท้าแล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อนๆ ทุกคนก็จะมานั่งพักกันตรงนี้ โอ้ สวยงามสุดยอดเลยเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆขึ้นมาถึงจุดสุดยอดของวัดถ้ำเสือแล้วนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมองค์พระองค์ใหญ่องค์นี้นะฮะตั้งตระหง่านอยู่ด้านบนนะครับผม โอ้ ได้ขึ้นมาแล้วทุกคนจะไม่เสียใจเลยนะฮะที่ได้ขึ้นมานะครับผมวิวโคตรสวยเลยพี่น้อง วิวยังงามเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วจะบ่เสียใจ ถ้ามาช่วงเช้าๆนะครับผมน่าจะสวยมากเพราะว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็นหมอกนะครับผม น่าจะเป็นทะเลหมอกเลยนะฮะเพื่อนๆ เราก็จะมีองค์พระ ใหญ่นะฮะตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยเพื่อนๆ ด้านล่างก็จะมี ยักษ์นะครับแบกพระพุทธรูปองค์นี้อยู่แล้วก็มีพญานาคคอยปกป้อง นะครับผมพระพุทธรูป เหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่า ปกป้อง แล้วก็ดูแลพระพุทธศาสนา นะฮะให้คงอยู่นะครับผม ไม่ให้โดนทำลายนั่นเองนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูด้านโน้นบ้างนะครับผมว่า มีอะไรให้เราได้ชมความสวยงามบ้างนะฮะ ส่วนจุดด้านบนนะเพื่อนๆก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะ ขึ้นมาแล้วเราก็จะได้เห็นวิวรอบๆนะครับ ของเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะฮะเดินขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมจุดนี้ ครับสวยมากสวยทุกจุดจริงๆ โอ้บรรยากาศตรงนี้โคตรสวยเลยเพื่อนๆลมพัดเย็นแบบ สบายเลยนะฮะ ขึ้นมาถึงบนยอดนี้แล้วนะฮะก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับป้ายนี้ด้วยนะฮะ เราคือผู้พิชิตยอดเขาพระบาทพระธาตุวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะฮะ ความสูงสามร้อยเก้าเมตรระยะทางนะครับหกร้อยเมตรบันได หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ขั้นครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้ถ่ายกับป้ายนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะ <laughs> โอเคครับทีนี้ผมพาเพื่อนๆชมความสวยงามบนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากฮะส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ถ้าได้ขึ้นมาแล้วจะรู้สึกว่าประทับใจมากๆครับไม่เสียใจเลยฮะที่เหน็ดเหนื่อยเดินขึ้นมานะครับถ้าขึ้นมาได้สำเร็จก็แสดงว่าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้เพื่อนๆ คนอื่นขึ้นได้เราก็ต้องขึ้นได้นะครับถ้าเรามีแรงนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูสภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะเพื่อนๆนะ โอเคธรรมชาติและก็พระพุทธศาสนาสวยงามเสมอครับเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันรักษาและก็อยู่ด้วยกันให้ได้นะครับ โอ้ ทีนี้นะฮะผมก็จะพาเพื่อนๆลงแล้วนะครับ ตอนขาขึ้นเราใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง ได้ไหม <laughs> แต่ว่าขาลงนะครับเราจะดูกันว่าเราใช้เวลาประมาณ กี่นาทีนะฮะ แต่ขาลงนี่รู้สึกสบายแล้วก็ง่ายกว่าตอนขาขึ้นนะเพราะว่าไม่ต้องออกแรงมากนะฮะ ขณะนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศหลายๆแบบนะครับเห็นทั้งรอยยิ้มนะครับ เห็นทั้งน้ำตานะครับ บางคนขึ้นมาแล้วเมาก็มีนะอ้วกแตกอ้วกแตนกันไป นะฮะ แล้วก็จะได้เห็นความ รู้สึกรักกันขึ้นนะฮะของ คู่รักบางคู่ด้วยนะฮะที่ขึ้นมาแล้วแบบ มีความสมัครสมานสามัคคีขึ้นนะฮะแต่ก็ ขึ้นไปเห็นบรรยากาศด้านบนแล้วทุกคนก็มีความสุขนะครับแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับมาเก็บความประทับใจกลับมากันทุกๆคนเลยนะฮะเพื่อนๆทุกคนที่ชอบเที่ยวเรื่อยเปื่อยแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ทริปหน้านะฮะเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้อีกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลิงเขาอาจจะทำร้ายเราได้หรือว่าถ้ามีขนมมีอะไรอยู่ในมือนะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เออฉันไปหน่อยนะ ฉันไปหน่อยนะ เขาก็จะยอมให้เราเดินไปแบบนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ไปทำร้ายเขานะครับเป็นยังไงบ้างฮะเพื่อนๆวันนี้เต็มอิ่มกับบรรยากาศความสวยงามของวัดถ้ำเสือนะครับจังหวัดกระบี่นะฮะ สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราขึ้นไปได้เนี่ยคือเราเอาชนะตัวเองได้จริงๆครับ แล้วก็จะได้ความสามัคคีความรักกันขึ้นนะครับถ้ามากันหลายคนนะฮะ บรรยากาศด้านบนขึ้นไปแล้วสวยงามมากเลยนะครับผมสมคำร่ำลือนะฮะ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสผมก็อยากให้ได้มาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมมาไหว้พระมาขอพรที่นี่นะฮะ มาชมความสวยงามของธรรมชาติและก็พระพุทธศาสนาที่นี่นะฮะถ้าเกิดคลิปหน้าผมไปที่ไหนนะฮะผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะฮะมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ